อ่ะมาต่อกันที่น้องน้ำจากบ้าน AF11 กันนะครับ เดี๋ยวไปถามกันนิดนึงว่าสงกรานต์ปีนี้ plan ไปเล่นน้ำที่ไหนหรือเปล่าครับ นับถอยหลังไม่กี่วันก่อนสงกรานต์นะครับ น้ำกัญญ์กุลณัชครับ ดูจะตื่นเต้นที่สุดในบ้าน True AF11 เลยนะ เพราะนอกจากจะได้หยุดงานยาวที่สุดแล้ว ครอบครัวของเธอนะครับที่ต่างจังหวัดก็จะเดินทางมาเล่นน้ำเป็นเพื่อนที่กรุงเทพด้วย
เนี้ยเราอาจจะไปไม่ทันรถติดด้วยช่วงเทศกาลเนี่ยเขาจะเข้าจะออกกันเยอะแยะก็ที่บ้านส่วนมากจะพอเทศกาลปุ๊บจะเข้ากรุงเทพมากกว่า มันจะสวนทางกับคนอื่นนะคนอื่นเขาจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็รถไม่ค่อยติดก็ดีกว่าอย่างนั้นค่ะเพราะจริงๆแล้วพื้นเพบ้านเราเนี่ยเป็นคนกรุงเทพมีแค่แม่กับเราอะไรที่ย้ายไปอยู่โคราชเพราะฉะนั้นเข้ามาจะง่ายกว่าครอบครัวเราอยู่กรุงเทพกันเยอะกว่ายังไม่ได้ plan เลยแต่คาดว่าคงจะขึ้นมาอยู่แล้วเป็นปกติค่ะ
ถ้ามีโอกาสจับกลุ่มแก๊งๆเพื่อนในเอฟไปเล่นด้วยกันไหมคะ
โอ้ มีอยู่แล้วนะหนูว่าเอฟเขารวมตัวกันเล่นอยู่แล้ว ปีที่แล้วก็ไปเล่นด้วยกันสนุกมาก ก็ปีนี้คิดว่าคงจะไปเล่นกับพี่ๆเขาอีกสนุกจริงค่ะ ปกติอ่ะหนูเล่นสงกรานต์ต่างจังหวัดมาตลอดเลย แล้วครั้งแรกที่มาเล่นเนี่ยเราเล่นที่ อาร์ ซี เอ แล้วทุกปีหลังจากนั้นเราก็เล่นที่ อาร์ ซี เอ ยังไม่เคยไปที่อื่นเลย ไม่รู้ว่าปีนี้ยังติดใจ อาร์ ซี เอ อยู่เหมือนกันนะ แต่ก็อยากจะลองที่อื่น ๆด้วยเหมือนกัน
อันนี้คือเล่นติดต่อกันไหมสามสี่วัน
ไม่ค่ะปกติอะสงกรานต์จะเล่นแค่ครั้งวันเดียวหรือสองวันอย่างเงี้ยมากกว่าเล่นทุกวันไม่ไหวเหนื่อยเปื่อยอยู่ตั้งหลายชั่วโมงอะไรก็มันก็เปื่อยมันก็แบบอืมเงี้ยค่ะ แต่อยู่ที่ อาร์ ซี เอ สนุกดีค่ะ มีแบบว่ารุ่นราวคราวเดียวกันเล่นการสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นเราติดงานพอดีทำยังไงเอ่ย
ติดงานก็ทำงานค่ะ ใช่ใช่เรายังเด็กอยู่ยังมีแรงก็ทำงานไปก่อนสงกรานต์เดี๋ยวยังมีเวลาเล่น
อาร์ ซี เอ เหรอประทับใจ อาร์ ซี เอ เราก็อยู่กันมาตั้งแต่ยุคแบบหม้อแกง